ต่อไปค่ะคำศัพท์สำหรับวันนี้นะคะ เป็นคำศัพท์ที่เกี่ยวข้องกับ literature and writing เป็นคำศัพท์ที่น้องๆที่จะเตรียมตัวสอบ SAT หรือ CU-AAT นะคะ ควรจะต้องทำความคุ้นเคยไว้นะคะคำที่หนึ่งค่ะ eloquence eloquence แปลว่าการเขียนที่มีลักษณะโน้มน้าวนะคะ persuasive speaking or writing คล้ายคลึงกับข้อ 1 ค่ะ rhetoric rhetoric เป็น the art of persuasive speaking and writing นะคะ ก็ทั้งสองตัวนี้เป็น noun ทั้งคู่นะคะ ให้สังเกตเนาะ ลงท้ายด้วย ce เป็น noun ลงท้ายด้วย ic เป็น adjective แต่บางครั้งนานๆทีก็อาจจะเป็น noun ได้นะคะ rhetoric เป็น the art of persuasive speaking or writing ข้อ 3 ค่ะ verbose verbose นะคะ แปลว่า using more words than needed นะคะ แปลว่าใช้คำฟุ่มเฟือยนะคะนะ verbose ก็มาจากคำว่า verbal ที่แปลว่าใช้คำนั่นเองนะคะ verbose ก็เลยแปลว่าใช้คำมากเกินไป ข้อ 4 metaphor metaphor ก็แปลว่าการเปรียบเทียบนะคะ ที่เอามาใช้ใน speech นะคะ โดยการเปรียบเทียบ two unlike things เช่นอะไร Life is a journey นะคะ Life is a journey ก็ใช้สองสิ่งมาเปรียบเทียบกันนั่นเองนะคะ เรียกว่า metaphor และข้อ 5 ค่ะ anecdote anecdote ก็เป็น a short amusing or interesting story เป็นเรื่องสั้นนั่นเองค่ะ ฝากให้กำลังใจครูเหมยโดยการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามด้วยค่ะ